ท่านผู้ชมครับวันนี้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรในตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับก็มีการแจ้งเตือนประชาชนเร่งขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงและอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับได้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเขาชำปางลงสู่คลองชำปางครับน้ำมีสีแดงขุ่นและไหลแรงเพิ่มระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหมู่ 6 บ้านทับนครน้ำป่าได้เอ่อล้นท่วมฝายทุ่งผีและไหลไปยังพื้นที่หมู่ 4 บ้านนาไซซึ่งนั่นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่จะเข้าตัวเมืองจันทบุรี โดยน้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรทั้งสวนเงาะและสวนทุเรียนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกจากนี้ยังเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านทำให้รถเล็กไม่สามารถเข้าออกได้ต้องใช้รถยกสูงในการสัญจรทางนี้หลังจากเกิดเหตุทางด้านของนายอารันพงศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลปัทวีได้มีการสั่งการให้หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลปัทวีลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำตามจุดต่างๆเพื่อประเมินสถานการณ์และเตรียมความพร้อมโดยเบื้องต้นจะมีการตั้งศูนย์อพยพประชาชนที่เทศบาลตำบลปัทวีและแจ้งเตือนให้ประชาชนขนย้ายทรัพย์สินมีค่าขึ้นที่สูงนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับชาวบ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่นำวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำที่ไหลมาติดตามคอสะพานและฝายออกให้เร็วที่สุดเพื่อให้น้ำนั้นไหลได้สะดวกนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าน้ำป่าไหลก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนนะฮะ ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ไปถึง 31 กรกฎาคมนี้และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดหากได้รับผลกระทบสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 039325139 และ 039312100 หรือสายด่วน 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ